วัยต่างกันต้องการการบำรุงที่แตกต่างด้วยปัญหาผิววัยรุ่นเป็นสิวผิวมันวัยทำงานผิวโทมหนักพักผ่อนน้อยอายุเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยก็เริ่มถามหาจัดการปัญหาผิวด้วยนวัตกรรมทำความสะอาดผิวหน้าพร้อมสารสกัดจากธรรมชาติประเนบัดผิวด้วยสาร่ายสามสีสี่สายพันธุ์ จากเกาะเจจูประเทศเกาหลีแหล่งน้ำทะเลที่สะอาดปราศจ,จากสารเคมีเพียวบริสุทธิ์เพราะการเติบโตมไม่ต้องพึ่งสารเคมีนูเตรนท์อุดมด้วยวิตามินรแร่ธาตุจากธรรมชาติไลฟ์ช่วยในการไหลเวียนของพลังงานสาหร่ายทะเลสีแดงอุดมไปด้วยอัลฟาทโคโอรลวิตามินซีโพลีฟีนอลและสารกลุ่มแทนนิน เป็นแอนตี้ไมโครเบลช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสาหร่ายทะเลสีเขียวอุดมไปด้วยวิตามินเอแคลเซียมธาตุเหล็กและไนาอาซินมอบความชุ่มชื้นให้ผิวสวยสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลอุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินเอไอโอดีนแคลเซียมและธาตุเหล็กช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียพร้อมกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ก้าวไปอีกระดับของการทำความสะอาดผิวที่สะอาดหมดจดด้วยทองคำอนุภาคนาโนโ,นโมเลกุลขนาดเล็กนำพาคุณค่าสารบำรุงลึกถึงชั้นผิวช่วยให้ผิวกระจาา่างใสเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวลดการอักเสบของผิวลดสาเหตุการเกิดสิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมารีนคอลลาเจนเสริ คอลาเจนให้ผิวหย่อนคล้อยกลับมาเนียนนุ่มน่าสัมผัสเมื่อเขือเทศอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไลโคปีนอาหารผิวสวยกระจ่างใสมะรุมช่วยยับยั้งแบคทีเรียลดการอักเสบลดสิวผดผื่นแดงทับทิมต้านอนุมูลอิสระเพื่อผิวสวยอ่อนกว่าไว้ รวมคุณค่าการบำรุงผิวจากธรรมชาติไว้ในก้อนเดียวเพื่อผิวคุณไวเน่ไวตเทนิงเฟเชียลโซูสบู่เพื่อผิวกระจ่างใสอ่อนกว่าไวัยโพลีเฮิร์บแพสออนแฮปปีเนสส่งต่อความสุขสู่ทุกคน